สถานการณ์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับอดีตกัปตันทีมปีศาจแดงเป็นสิ่งที่แฟนผีรวมถึงหลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจคอยโฟกัสว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปครับแม็กไกวร์เป็นแค่ตัวเลือกลำดับที่สี่ครับในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของเอริก เทนฮากซึ่งตั้งแต่กุนซือชาวดัตช์เข้ามากุมบังเหียนปีศาจแดงเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วเนี่ยสถานภาพของแม็กไกวร์ก็ค่อยๆจางลงจางลงนะครับบทบาทต่างๆจากตัวจริงก็เป็นสำรองแล้วก็มีโอกาสลงสนามน้อยลงเรื่อยๆมันก็กระเทือนถึงความมั่นคงในตำแหน่งของทีมชาติอังกฤษซึ่งการ์เรธ เซาธ์เกตเองก็ไม่กล้าจะการันตีตัวจริงให้เหมือนเดิมหากแม็กไกวร์ยังได้ลงสนามเพียงน้อยนิดนะครับหลายคนเชื่อว่าซัมเมอร์นี้แม็กไกวร์น่าจะย้ายเพียงแต่ว่าข้อเสนออะไรต่างๆเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นที่ผ่านมาเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเคยยื่นข้อเสนอมา ยี่สิบ ล้านปอนด์แต่ปีศาจแดงก็ปฏิเสธเพราะว่าตัวเลขอาจจะน้อยและอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ดีลต่างๆของแม็กไกวร์เนี่ยมันไม่เกิดขึ้นก็คือค่าเหนื่อยของเขาที่มันทะลุหลัก สองแสน ปอนด์ทีมอื่นๆจ่ายยากครับหลังจากที่ยูไนเต็ดจ่ายมาเรียบร้อยแล้วนะครับพูดถึงตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของแมนยูไนเต็ดณปัจจุบันคู่เซนเตอร์เบอร์แรกนะครับก็คือลิซันโดมาร์ติเนสกับราฟาเอลวารานหากสองคนนี้อยู่ในสภาพที่ฟิตสมบูรณ์ก็จะเป็น partner ที่แข็งแกร่งแต่สิ่งที่เราเห็นกันลิชายังคงเป็นตัวหลักแต่หลังจากที่เขาเจ็บในช่วงเกมยูโรปาลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยต้องพักยาวก็ดูเหมือนว่าการกลับมาก็ยังคงเป็นลิชาคนเดิมแต่ก็ไม่แน่ครับหากเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะต้องทำให้เขาไม่สามารถลงสนามได้ต่อเนื่องส่วนวารานเนี่ยร่างกายค่อนข้างเปราะเทนฮากก็พยายามใช้งานอย่างระมัดระวังและนั่นเป็นเหตุผลครับที่วิกตอร์ ลินเดเลิฟยังคงได้อยู่ในทีมเพราะในช่วงที่ลิชาหรือวารานหายไปเนี่ยลินเดเลิฟพร้อมเสียบนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแล้วก็เป็นตัวเลือกที่อยู่ก่อนแม็กไกวร์ส่วนแม็กไกวร์เองเวสต์แฮมพอโดนไปเสร็จยี่สิบล้านปอนด์ไปแล้วเนี่ยพวกเขาก็ยังไม่มีความพยายามที่จะยื่นข้อเสนอมาอีกครั้งและเวสต์แฮมเนี่ยถึงตรงนี้นะครับเป็นทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ยังไม่มีการเสริมทัพทั้งทั้งที่ขายดีแคลนไรซ์กัปตันทีมแล้วก็มีเงินก้อนโตอยู่นะครับ และล่าสุดอีกเหมือนกันกลายเป็นเอเวอร์ตันที่ ดูเหมือนอยากจะขยับหาแม็กไกวร์ซึ่งมันก็ต้องรอดูกันต่อไปครับเพราะการโยกย้ายหรือขยับอะไรต่างๆของแม็กไกวร์หรือแม้กระทั่งการอยู่ต่อเนี่ยมันจะส่งผลโดยตรงต่อตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของปีศาจแดงในเมื่อตัวเลือกหลักมีอยู่สี่ใช่ไหมลิชาวารานลินเดเลิฟและแม็กไกวร์ถ้าแม็กไกวร์หายไปมันจำเป็นต้องได้รับการเติมเต็มขณะที่จอห์นนี่อีแวนก็มีข่าวว่ามันยังไม่มีการตัดสินใจใดๆทุกอย่างจะถูกพิจารณาในช่วงปลายเดือนนี้แต่แหล่งข่าวบอกว่าเทนฮากรวมถึงสโมสรเนี่ยแฮปปี้กับการกลับมาของเอฟแวนซึ่งมีความเป็นผู้นำประสบการณ์มากก็พอที่จะเป็น backup และคอยประคับประคองแล้วก็มีจะมีโอกาสที่จะได้รับสัญญาขยายเป็นหนึ่งปีนะครับแม็กไกวร์เนี่ยถ้าไปยูไนเต็ดจำเป็นต้องหาซื้อเซนเตอร์แต่ถ้าสถานการณ์ยังราบเรียบแล้วก็นิ่งๆก็มีทางเป็นไปได้สูงที่แมนยูไนเต็ดจะใช้เซนเตอร์แบ็กชุดนี้ครับลุยศึกสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ครับ